สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวอยุธยา แต่ไม่ใช่เฉพาะอยุธยานะครับ เพราะบ้านเราผมอยู่อยุธยาอยู่แล้วเราจะพาไปเที่ยวตลาดไนท์มาร์เก็ตอยุธยานะครับ ไปดูกันว่าในตลาดไนท์มาร์เก็ตน่ะมีอะไรขายบ้าง แล้วก็ บรรยากาศรอบๆนะว่าจะสวยแค่ไหน คนเยอะไหม แล้วจอดรถตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ตามไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ไนท์มาร์เก็ตแล้วนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหลังนะ เนี่ยตลาดอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไป เดินดูกัน เดี๋ยวเดินตั้งแต่หัวตลาดยันท้ายตลาดเลยนะ ว่ามีอะไรบ้าง ใครอยากจะ มาดูก็มาเที่ยวก็ตามผมมาเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย มาลุยกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าตลาดแล้ว ทางซ้ายมือก็จะเป็นถนนนะ พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย ขวามือก็จะสามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยโล่งๆนี้นะครับ เข้ามาจอดมอเตอร์ไซค์เรียงกันตรงนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็ รถยนต์จอดริมถนนตรงนู้นได้เลย นะ ก็มีสองฝั่งครับได้หมด หรือไม่ก็เลยไปทางโรงเรียนตรงนู้นก็ได้ มาจอดรถยนต์ได้นะครับผม พอหันเข้ามานี่ ตลาดก็จะอยู่ตรง ข้างๆวัดราชประดิษฐ์นะครับผมวัดราชประดิษฐานนะครับ เอ้ยวัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะ วัดราชประดิษฐานอยู่นู่นนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ทางโน้นมาพอเรามาอยู่ในตลาด ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นี่ตอนกลางวัน มันมีของเก่า ของขนมโบราณ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเริ่มจากร้านนี้เลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเทียนหอมนะฮะ ก็มี59 บาท129 199นะครับแล้วก็มี อะไรนะใยบวบขัดตัวนะ พอเลือกซื้อได้เป็นไม้ด้วยเป็น แบบมือจับก็มีนะฮะ ต่อมาเครื่องประดับ20 บาท40 บาท50 บาทแล้วแต่ เป็นโมบายก็มีมาเป็นพันแขวน ต่อมาก็จะเป็น แคคตัส ไม่ใช่โลตัสแต่เป็นแคคตัส เขาเรียกอะไรนะ ตะบองเพชร เอาตกแต่งสวยงามครับ มีของเล็กๆน้อยๆด้วยไว้แต่งแคคตัส กับโมบาย นะร้านที่สองนะครับที่มาประจำใช่ปะ อยู่ประจำไหมครับ
ก็ได้ประจำ
ประจำนะมาหาซื้อกันได้นะครับ โอเค ไปต่อครับ ต่อไปก็จะเป็น กระเป๋าถักโครเชต์มา กับ ที่ห้อย ช้างก็มีอยุธยาก็ต้องช้างนะครับ มาเลือกซื้อกันได้แล้วก็กระเป๋า ผ้าไหมผ้าอะไรนะผ้าถัก handmade นะครับทำเอง ลองดูกันได้นะครับมีหมวกด้วยกระเป๋า อันนี้ก็เป็น แบงค์สะสมนะแบงค์เก่า ใครหาของเก่าสะสมของเก่ามาเลือกดูกันได้ มีเหรียญด้วยนะครับ นี่ก็เป็นศิลปะงานศิลปะ มีพัดมีผ้าเช็ดหน้า มีกรอบรูปด้วย ชิ้นละ500 200 150แล้วแต่ มีวาดภาพสวยๆเลย สวยอยู่นะ สมุนไพรหอมแต่ยังไม่เปิด มันจะเป็นตุ๊กตา อะไรไม่รู้ แล้วก็ผ้าไทยนะครับ ผ้าไหม มาลองเลือกดูกันได้ ล็อกแรกเลย ตุ๊กตาผ้าช้างนะครับ มีกระเป๋าด้วย โมบายเป็น ปลาตะเพียน เป็นผ้าทำจากผ้า100มันซองซื้อกันได้นะครับ ครับผมเข้ามาเลือกซื้อก็ได้นะ สวยๆนะมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าผ้านะครับ
ฝั่งนู้นบานเลยพี่อาร์
อ่ะโอเคหมดล็อกซ้ายละ ล็อกถัดไปแล้วฝั่งนู้นจะได้ไปป่ะไม่รู้นะ ก็ ร้านนี้ทองม้วน ยังไม่เสร็จจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทองม้วน ทองม้วนน่ากินเลย ทองม้วนกรุงสดกรุงศรี ทำกันอย่างนี้เลยครับ
อยู่นี่นะอยู่
นี่หน้าตาอย่างนี้นะฮะ กลับด้าน เสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ ราคา20 บาท30 บาท ต่อกระทง นะครับมาเลือกดูกันได้ อันนี้ยังไม่เปิด นี่ก็เป็น ไส้กรอกอีสาน
ใช่ยำแหนมไหมคะแหนมหมูแหนมเห็ดทานได้นะจ๊ะ
แหนมนะครับแหนมเห็ด
ปลานิลฟูก็มีนะจ๊ะ
แหนมสด ปลานิลฟูครับคล้ายๆปลาดุกฟูแต่เป็นปลานิลฟู แล้วก็
แต่เนื้อแน่นๆนะคะ
แหนมก้อนนะฮะ
ไม่ใส่แป้งนะคะ
ลองดูกันได้ครับ60 บาท นี่ไส้กรอกอีสานนะครับ นี่ก็จะเป็น ห่อหมก น่ากินอยู่ ห่อหมกนะครับ เต็มเลย อันนี้จะเป็นขนม ไทย หม้อแกงอลัวนะครับ หม้อแกง40 บาท สำเร็จพร้อมทาน อันนี้ขนมฝักบัวสิงคโปร์ครับ แล้วก็โป้งเหน่งอันนั้นโป้งเหน่งใช่ไหม เป็นไม้ถือกิน เหมือนบอลลูนเรียกเป็นบอลลูนก็ได้นะ อันนี้ก็ฝักบัวฮะ หอมหอมไม่เตยเลย อันนี้ขนมครกสิงคโปร์ แต่สิงคโปร์ไม่มีขายนะ โอเค อันนี้ยังไม่ตั้งเนาะ น้ำอัดลมแน่นอนต้องซื้อฮะ โค้กเย็นๆ ต่อไปก็เป็นหมูย่าง บ้านแม่เพนครับ ย่างยังไม่เสร็จเลย กำลังย่างอยู่ ของกินที่นี่มีเพียบ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะฮะ รสเด็ด อันนี้ ทอดมัน นี้กินแล้วอร่อยครับผม ทอดมันปลากรายนะครับ แต่ยังทอดไม่เสร็จเพิ่งตั้งร้านกันมาตอนเช้าไปนิดนึง ลองดูร้านนี้ก็มีทอดมันกิน ทอดมันอยุธยาอร่อยอยู่นะ น้ำตาลสดนะฮะ25 บาทจากต้นชก อันนี้ลูกชิดลอยแก้ว อันนี้ของ ดั้งเดิมมีกิน ลูกชิ้นทอดหม่าล่า มีให้เลือกเยอะเลย
ไม้นะคะ10 แถม 1เลยนะคะ
10 แถม 1นะฮะ มาเลือกซื้อดูกันได้ หม่าล่านะฮะหม่าล่า ครับผม โทษครับ อันนี้ขายดีเลยน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่นแตงโมปั่น มีคนเต็มการันตีนะฮะ เฉาะกันเห็น มะพร้าวสดๆแล้วก็ที่ต้มแล้วอยู่นี่ครับเป็นน้ำมะพร้าวหอมๆน้ำมะพร้าวหอมนั่นเอง ซื้อจะกินเป็นลูกก็ได้มีหมด มาต่อครับ ขนมครับขนมโบราณ ก็มี โอ้มีทุกอย่างนมชั้น เยลลี่นะ มาดูกันได้ ขายเป็นไม้
ครับขายเป็นไม้ครับไม้ละ 10 บาท
ครับ ไม้ละ10 บาทนะฮะ ใครชอบอะไรเลือกกันได้เหมือนลูกชิ้นแต่เป็นขนม ไม่ต้องเยอะด้วยซื้อได้ไม้หนึ่งก็3 เม็ด พออิ่ม มาลองทานกันได้นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นกระเป๋าสานอีกแล้วครับผม อันนี้คนละรูปแบบกันนะ ก็ น่ารักอยู่นะ กระเป๋าใส่พร้อมชุดไทย แล้วก็ขนมโบราณนะครับมีว่าวขายด้วย ว่าวน้อยๆครับว่าวงูว่าวจุฬา ว่าวนกฮูก ขนมโบราณนะครับมีขายนะฮะไม่ต้องไปไกลนะครับ ที่นี่ก็มีตลาดนัดไนท์มาร์เก็ตอยุธยา โอ้เยอะอยู่นะเดินหมดไหมนี่ โรตี <laughs> โรตีไม้มา อ่ะดูข้างนี้ก่อน มันเส้น อ๋อมันทอดนะ นี่ใครชอบกินขนมกรอบๆนี่เลยครับ ทั้งแผ่นทั้งเส้น มีให้คุณเลือกสรรนะฮะ โอเค เนาะ ทางนี้ยังไม่เสร็จก็เป็นปลาหมึกก่อน หมึกย่างนะครับ หมึกสดย่าง โอ้น้ำจิ้มแซ่บๆน่ารับทานมาก ปลาหมึกก็มีตรงนี้ของทะเลก็มีอยู่ข้างซ้ายครับ เป็น โซชีสนะครับ corn dog ชีสเกาหลีนะฮะ ก็จะมีทั้งแบบก้อน แบบแท่ง มีทุกรสชีส original ชีสล้วนฮอทดอกโอ้หลายอย่างมากเรามาเลือกดูกันได้ใครกินชอบสไตล์เกาหลีอยุธยาก็มีไม่ต้องไปไกล นี่ก็เป็นข้าวโพด เทียนนะฮะแล้วก็ ไข่นกกระทา ทำกันสดๆนะฮะ กล่องละ30 บาท <laughs> ใครชอบก็มากินกันได้ อ่ะต่อไปนมหวาน นมหวาน2ร้านอันนี้นมหวานน้ำแข็งใส หวานเย็นบุฟเฟ่นะฮะ เลือกได้39 บาท ก็เลือกเครื่องแล้วก็น้ำแข็งใสราดน้ำแดง นะ ไปก็เป็น นมหวานอีกแล้ว มัชเมลโล่นะฮะ แล้วก็ชุบช็อกโกแลตนะครับ
ก็มาเมโลย่างค่ะ
มาเมลโล่ย่างด้วย สามารถย่างได้เลยนะครับ นี่
ขอบคุณนะคะ
มีให้ลองทานทุกรูปแบบนะครับมาที่นี่ นี่ก็จะเป็น อันนี้อะไรครับ
ไข่โคกค่ะ ไข่ชะอมทอด ไข่พวกไข่ขยี้เมนูไข่จ้ะ
โอ้เมนูไข่ทั้งหลายนะครับ ไข่ฮอทดอกไข่ชะอม
ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิ
โอ้มีพริกกะปิด้วยแต่เป็นรูปแบบไม้นะ ก็เนี่ยน่ากินอยู่ใครยังไม่เคยลองมาลองได้นะครับตลาดไนท์มาร์เก็ตของเรานี่เอง อันนี้ก็จะเป็น ขนมอันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋ออาลัว ไม่เคยเห็นอาลัวสวยขนาดนี้
มีให้ชิมด้วยนะคะ
ผมมีให้ชิมด้วยนะมาชิมกันได้นะ ชื่อว่าแบรนด์บ้านปูนะครับผม โอ้สวยเชียวสวยสวยมากๆเลย ดอกบัวฮะ เหมือนจริงเลย นี่มาลองซื้อไปทานกันได้ นะครับบ้านปูนะฮะอยู่ล็อกที่3นะ ฝั่งนี้ยังไม่เปิดนะฮะก็จะมี ฝั่งนี้เป็นไข่เจียวทรงเครื่อง ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับก็มีเครื่องให้เลือกประมาณนี้ มีโหระพา มีไก่ มีฮอทดอก มีปูอัด มีหมูสับ มีพริกสด ไก่ทอด
อันนี้จะเป็นข้าวยำไก่แซ่บค่ะ
แครอท ครับ ขอข้าวยำไก่แซ่บฝั่งนี้ใช่ป่ะอ๋อในตู้นี้เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่เอาไว้หั่นทำข้าวยำไก่แซ่บ
อ๋อไก่ไว้ หั่นอะไรนะข้าวยำไก่แซ่บ
ค่ะ
อ๋อนี่ ก็จะตามรูปนี้เลย ไข่เจียวทรงเครื่องประมาณนี้นะ ออมเล็ตทรงเครื่อง
ได้
แล้วก็เมนูเด็ดกะเพราไก่ ต่อมาก็จะเป็น พุดดิ้งครับถ้วย35แล้วก็เยลลี่เคียวโฮนะมีทั้งสตรอเบอรี่ องุ่น ปูฮาวาย มีพุทรากวนขายด้วย ลองรับทานกันได้นะครับ ฝั่งขวานะครับละมุนลิ้น
แต่มันก็พัน
ก็คือมีมะม่วงน้ำปลาหวาน นะครับ ให้ลองกินกันได้ ใครชอบมะม่วงน้ำปลาหวานมาทางนี้เลย แซ่บๆ ต่อมาครับ แจ่วบองปลาร้าสับ กับข้าวไม่ต้องไปหาไหนนะครับที่นี่ก็มีครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่นี่เลยครับตลาดไนท์มาร์เก็ตอยุธยา สายมือก็จะเป็น ข้าวต้มมัด เมี่ยงคำนะฮะ มีทั้งเป็นชุดแล้วก็มีเป็นคำนะครับผม นี่สแกนได้ ข้าวต้มมัด3สีด้วย อ๋อในห่อเดียวมี3สีเลย
จ้า
คุ้มๆครับ กินได้ทั้ง3สีโอเค อันนี้ เกี๊ยวปลา เกี๊ยวไส้ปลานะ แล้วก็ยำ เฮ้ย แซ่บๆตรงนี้แซ่บๆเลย ทำกันสดๆนะครับเกี๊ยวสดเลย ต่อไป มีคุกนะครับ ของเส้นหมี่คุก หลายๆอย่างรวมกันเนาะ มีปลา มีไก่ ก็ราดน้ำยำ แล้วก็มีกรอบนะครับ
มีคลุกไหมครับมากินทานก่อนได้นะคะ
มาลองดูกันได้ครับ
มีคลุกไหมคะ
ขนมครกยังไม่เสร็จนะฮะขนมครกองค์โบราณ
มาใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
อันนี้หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะเป็นชุดนะครับ ใส่กระดาษกล่องกระดาษน่ารักน่ารักนี้เลย แล้วก็มีทั้ง มัสมั่นแล้วก็น้ำส้มโอเคมีครบมีครบ ใครอยากกิน หมูสเต๊ะตอนเย็นๆที่นี่ก็มี นะอันนี้ ไข่ทรงเครื่องเรา ไข่ทรงเครื่องเสียบไม้นะฮะ ใครอยากทานก็มาไข่ทรงเครื่องนะครับที่นี่มี ไข่ปรุงรสกับไข่ทรงเครื่องว้ามีครบทุกอย่าง อันนี้ฟองแดงมาล่าครับมาล่าครับมาล่าอีกแล้ว มีเหมือนกันเหมือนข้างหน้าเลยแล้วก็ย่างกันสดๆนะโอเค ซ้ายมือครับที่ขาดไม่ได้สำหรับ ตลาดนะครับก็จะเป็น กระเพาะปลาน้ำแดง50 บาทมาเลือกกินกันได้ นี่อะไรอ่ะข้าวจี่ ข้าวจี่นะครับใครยังไม่เคยกินมาลองกินข้าวจี่ได้ที่นี่ โหน่าทานอยู่นะ ข้าวจี่อยุธยาก็มี ข้าวเหนียวธรรมดาแล้วก็ข้าวเหนียวดำใช่ไหมฮะ
ใช่
มีสองอย่างเลย
ข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาวค่ะ
ได้ครับ ลองดูก็ได้นะครับ10 บาทเท่านั้นต่อก้อนใช่ไหมฮะ
ก้อนละ10 บาท
โอเค อันนี้ก็จะเป็น กะละแมกะทิสดนะฮะ กะละแมเล็กๆอย่างนี้ มันจะเป็นที่อื่นนะอยุธยาก็มีกะละแม มีทั้งแบบเป็นลูกอม แล้วก็เป็นห่อนะ โอเคต่อมาครับเนื้อสวรรค์ หมูสวรรค์เองฮะหมูสามรส หมูหวาน น่ากินมาก ขายเป็นโล ขายเป็นขีดก็ได้ ส่วนมากจะยังไม่เปิดนะผมมาเช้าไป ต่อไปก็เป็น วุ้นใบเตยนะ มีหลายรสเลย
น้ำไม่เย็นเลยจ้า
ครับผม มาทานก็ได้นะครับน้ำวุ้นใบเตยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว หมูทอดคุณยาย ผมมีให้เลือกเยอะแยะเลยทั้งข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาว หมูทอดแบบหมูทอดเพียวๆก็มี แล้วก็ข้าวเหนียวแยก เป็นขีดก็มีขายนะครับ เลือกดูกันได้ครับผม อันนี้ไปอันสุดท้ายละ นี่ก่อน มาเดินมาอีกหน่อย ล็อกสุดท้ายครับไกลนิดนึง มันไม่ต่อกันนะ อะไรโบราณนะครับนั่งกินกันริมกำแพงเลย บรรยากาศร่มเย็น แล้วก็มีร้านให้นั่งกินนะครับเราซื้อของแล้ว ถ้าใครแบบว่า อยากกินบรรยากาศแต่ว่าอยากกินข้าวด้วยนั่นตรงข้ามครับวิววัดอยุธยานะครับ ไม่ต้องบอกครับว่าร้านเพื่อนผมเอง <laughs> ไปต่ออันนี้ หวานเย็นนะ มีของหวานของข้าวก็มีของหวานด้วย ช่อม่วงอยุธยานะครับขนมช่อม่วงนะแต่ยังไม่เสร็จ น้ำถ้าจะขายดีมากเลยนะ ต่างชาติชอบมากเลยนะ ชาเกาหลีชาเกาหลีไต้หวันนี่สู้ไม่ได้ครับของไทย เด็ดสุดนะฮะ จริงของจริง ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้หมาล่าอีกแล้วหมาล่าหลายร้านมาก ใครชอบร้านไหนก็ สวัสดีครับ ใครชอบร้านไหนก็มาเลือกกันได้หมาล่า10 บาท ย่างสดๆ ไปก็ ริมทางปอเปี๊ยะ
คนเดียวที่ไหน
ปอเปี๊ยะ10 บาทนะฮะไส้วุ้นกุ้งเส้นปูอัดฮอทดอกข้าวโพดแล้วก็เห็ดหอม อยู่ล็อกสุดท้ายเลย ต่อมาครับผลไม้ แช่แข็งเลยเห็นเปล่า มี dry ice เย็นๆเลยฮะ สดๆมีทั้งองุ่นมะละกอ เคนตาลูป แล้วก็อะไรนะแตงโม มีแบบเสียบไม้เดินกินได้เลย อันนี้ เกี๊ยวซ่านะ ทอดน้ำ ใครไม่อยากอ้วนกินนี่ได้ครับก็จะประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้เลย เกี๊ยวซ่าของเรา ทอดน้ำมันก็จะไม่มีน้ำมันนะไม่อ้วน นิดหนึ่ง ครับ สดสดหอมหอม ล็อกสุดท้ายประจำใช่ไหมครับอยู่ประจำ
ใช่ค่ะ อยู่ประจำ
ล็อกสุดท้ายประจำเลยนะครับมาได้เลยมีไข่กุ้งด้วย ว้าว นี่ น้ำผลไม้ มะพร้าวส้ม มะม่วงนะฮะ แบบปั่นด้วยว้าว สดสดได้สารอาหารเต็มๆนะครับ อันนี้ก็จะมีฝรั่งขายฝรั่งสด ฝรั่งไส้แดงโอ้น่ากินน่ากิน เหมือนบ๊วยเหมือนบ๊วยเหมือนใส่บ๊วยเหมือนดองบ๊วย นี่ก็จะเป็น
ครับ ไปทานร้านยอทอดกันครับ
ยอทอด อ๋อหมูยอแบบแผ่นนะฮะ
ใช่ ชื่อมะม่วงครับ
อ๋อคุณมะม่วงนี่เอง
ใช่คุณมะม่วงนี่เอง
คุณแม่งไปทุกที่เลยครับเอ้ยพูดไม่เพอเลย
พูดไม่เพราะไม่ได้นะ เดี๋ยว คนอื่นเขาจะเข้าใจผิด
ใครอยากเตะบอลกับมะม่วงก็มาได้ครับมาร้านนี้ครับลงชื่อไว้เลย
ที่ ตลาดอยุธยาไนท์มาร์เก็ต
หมูยอทอด
ดูวิธีการทอดโอ้โห มาถ่ายวิธีการทอดด้วย
ได้แป๊บหนึ่งเพื่อน
สุดอ่ะเอาเพื่อนกินอะไรยังอ่ะเอาพริกทอดไปกินไหม
กินมาแล้ว
เอาขนมไปกินสิ อันนี้เป็นเตาเห็ดทอดนะครับ ทอดกันแบบใหม่ๆเลยครับทอดกันแบบร้อนๆเลย น่ากินมากทอดแบบเหลืองๆกรอบอร่อยครับเป็นเห็ดหลินขาวนะเห็ดนำเข้าจากประเทศจีน
เห็ดทอด
ปลูกบ้านเราไม่ได้นะ ไม่สวย
ทำไมปลูกบ้านเราไม่ได้
ฮะ
ทำไมปลูกบ้านเราไม่ได้
อันนี้ผมล้อเล่น <laughs> อันนี้ผมล้อเล่น
เอา โอ้นึกว่าข้อมูลจริง
ชาวบ้านเรานี่แหละไม่ใช่
เห็ดบ้านเราเนี่ยเนาะ
เห็ดบ้านเรานี่แหละเขาก็เห็ดเมืองหนาวอยู่ที่นู่นเชียงใหม่
ขายดีไหมที่นี่
ขายพอได้คนก็จะมาวันเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่า
อ๋อ
วันศุกร์ก็เรื่อยๆใช่คนเลิกงานเขาก็มาซื้อกันตอนเย็นๆทุ่ม
วันศุกร์เพิ่งเลิกงานนะเนาะ
ประมาณทุ่ม6 โมงอะประมาณ6 โมงทุ่มก็จะขายได้
หมูยอทอด
หมูยอทอดไก่ยอทอดเห็ดทอดพริกทอดแล้วก็กล้วยโมเนนทอด
กล้วยเลยนะ
กล้วยโมเนนกล้วยห่อแป้งเนยสด ไส้เป็นไส้กล้วยตากเราทานกับนมข้น
อ๋อ อ๋อคล้ายคล้ายๆ อะไรวะ ที่ ตอนเช้าเขาเรียกอะไรวะ
ปลาท่องโกะเหรอ
เออคล้ายๆปลาท่องโกะนะกิน
อันนี้อร่อยกว่า
อารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็มีไส้กล้วย
ใช่ไส้กล้วยเดี๋ยวเพื่อนลองชิมเนี่ยโทษ เอาครับ
มาอันหนึ่ง ร้อนๆฮะ ดูดิว่ากรอบไหม
อร่อยแป้งมันจะเป็นแป้งเนยสด หอม
คล้ายๆเนี่ย ต่อมาฮะร้านก๋วยเตี๋ยว ต้มยำหมูต้มยำเฮียชาตินะครับ
เอาพริก
ก็มีทุกอย่างครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เอามันคืนนี้ไปเจอกันลพบุรีไหมเนี่ย
นั่งทานที่นี่ก็ได้นะ แล้วก็ใส่ถ้วยไปกินตรงนู้นก็ได้นะฮะ
เหรอ ไปเช้าเลยอ่ะ
30 บาท
โอ้โห
หอยทอดครับผม หอยฉ่ากระทะร้อน
เลยไปรอบเช้าอ่ะ
หอยทอดขึ้นชื่ออยู่แล้วอยุธยา นะฮะ มีให้เลือกนะฮะ
เนี่ยของคนนู้นได้แล้วแป้ง
พุงโตเกี๊ยวยักษ์
ทะเลรวมได้แล้วจ้า
นะฮะ เกี๊ยวยักษ์อ๋อเฉาก๊วยนมสด เฉาก๊วยนมสด มีให้เลือกหลาย หลายรสชาตินะ
ร่ำรวยนะครับ
นี่ก็เฉาก๊วยจริงๆแล้วก็นมสดของจริงเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ เฉาก๊วยนมสด ในกะลาคืออะไรครับ
อ๋อ ตอนแรกใส่กะลาค่ะ
อ๋อตอนแรกใส่กะลา แต่ว่ากะลามันหายากอะเนาะ
ไม่ใช่ค่ะกะลามันมีขุยอะไรเยอะแยะ แล้วคนก็มองสกปรกก็เลยไม่ใส่แล้วใส่แก้วดีกว่า
โอเค นะมาลองซื้อกันได้ครับล็อตสุดท้ายนะฮะ เราคุยนมสดอัญชันมะนาวน้ำผึ้งมะนาวนะฮะอันนี้ก็เป็น หมูทอดพระนครนะครับ ทอดกรอบๆกันอย่างนี้เลยฮะ โอ้โหสามชั้นทอดน้ำปลา
กรอบนุ่มไม่เหนียวนะคะ
กรอบนอกนุ่มในนะ
ใช่
แล้วก็มีข้าวเหนียวพร้อมอิ่มเลย ทอดกันอย่างนี้เลย
ร้อนๆเลยค่ะ
ทอดกันสดๆเลยฮะ หมูทอดนะครับพระนคร ติ่มซำอยุธยา อย่างไม้เสร็จ ต่อมาก็จะเป็น ของโบราณอีกแล้วครับของเล่นโบราณของขนมโบราณ เคยเล่นกันไหมเคยเล่นกันไหม กังหันนี่เคยเล่นกันไหมรุ่นใหม่ก็มีนะเห็นไหมมีดรุ่นใหม่ น้ำเต้าปูปลาก็ มีลูกข่างมาเล่นด้วยนะใครยังไม่เคยเล่นลูกข่างซื้อไปเล่นได้นะไม่ใช่เบเบรดนะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวแต่นน้ำแตงโม ข้าวแต่นมีให้เลือกด้วย กรอบๆครับ ราดด้วยน้ำตาลแตงโม ใครไม่เคยลองมาชิมแล้วก็ซื้อกลับไปกินกันด้วยนะครับผมมาอยุธยาต้องซื้อไปด้วย อันนี้ ของตามงานเลยฮะ แรงทอด มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร มีทั้งปู นิ่ม มีรังผึ้งด้วย รังผึ้งสดน้ำผึ้งสด มีให้เลือกนะครับผม ร้านเดียวอร่อย แต่ก่อนจะเข้ามามีชุดไทยให้เลือกแต่งแล้วก็เดินในงานได้ด้วยนะ นี่ให้เช่าชุดนะครับ100 บาทต่อชุด นะแล้วก็มีบริการถ่ายภาพตรงนี้เลยนี่ถ่ายชุดไทย เก็บเป็นที่ระลึกได้เลยนะฮะ เช่าชุดไทย100นี่ถ่ายก็เป็นวันนี้เลย ดูดีเลย ชุดไทย โอเคเสร็จแล้วเราก็เดินซื้อของเดินเที่ยวในงานนะฮะ บรรยากาศในงานสวยมากครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อด้านหลังนะ ครับมาร้านต่อมาครับเป็นข้าวหลามกะทิสดบางไทรนะ ข้าวหลามเป็นบ้องๆยังไม่ต้องซื้อ ไปซื้อที่บางไทรอยุธยาก็มีขาย ตลาดไนท์มาร์เก็ตของเราเนี่ยครับ ขนมถ้วยคุณยายนะฮะ ขนมถ้วยโอ้ ถ้วยใหญ่ๆเลย มาแล้วฮะขึ้นชื่ออยุธยาครับก็ต้องเป็น โรตีสายไหมนะฮะ ที่นี่ก็มี ทั้งแป้งธรรมดาแล้วก็แป้ง ใบเตย นะครับผม อันนี้ของใหม่ที่เพิ่งมาขายนะ
สวัสดีค่ะ น้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ
ขายง่ายครับ
ใครสนใจรับตัวแทนได้เลยนะพี่
ขายตัวแทนด้วย
<laughs> ใช่เขาพี่อยากมาขายแล้ว
มาจากระยองเอ้ยอะไรนะอ่างทอง
เอ้ย สมุทรสาคร อันนี้มาจากสมุทรสาคร รับตัวแทนนะคะ ใครสนใจน้ำช่อดอกมะพร้าวจากสวนค่ะ ตัดสดตอนเช้า
มีประโยชน์อะไรบ้าง
ประโยชน์เยอะมากคือไม่มีเขาเรียกว่าอะไร หมดคนเบาหวานทานได้คนคีโตทานได้ค่ะ แล้วก็สึกกระปรี้กระเปร่า สดชื่นมากเลยค่ะ มีคุณค่ามีประโยชน์ มีวิตามิน มีทางน้ำตาลด้วย เป็นน้ำตาลไม่ผสมแป้งค่ะ น้ำตาลช่อดอกมะพร้าว ใครสนใจไปทานได้ คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันจะไม่มีดัชนีน้ำตาล ใช่ คือทานแล้วออกเลย คีโตทานได้สุขภาพดี สามารถนำมาทำกับข้าวได้ แล้วก็สามารถที่จะมากินกับกาแฟดำได้ค่ะ อร่อยสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ ขอบคุณค่ะ สนใจตัวแทนก็ติดต่อได้เลย
โอเค เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description นะครับใครอยากเอาไปขายนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องการมาก
สุดท้ายนะครับใครที่อยากมาเที่ยวอยุธยาก็อย่าลืมแวะตลาดไนท์มาร์เก็ตอยุธยาด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม